สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook คุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศชาติที่ผมจำเป็นต้องออกมาเขียนเตือนรัฐบาล จนมีหลายคนบอกว่าผมเนี่ยเป็น ไอ โอ ของลุงตู่ เหตุผลเดียวที่ผมชอบลุงตู่ก็คือ ท่านชอบพิจารณาในบทความของผมที่มีการแชร์ออกไปจำนวนมาก ไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ในส่วนที่ดูแลโครงการหลวงที่เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากของประชาชนในพื้นที่ธุรกันดาร มีหลายคนที่ชอบประเทศจีนแต่เกลียดสหรัฐอเมริกา แต่แยกแยะกันไม่ออกว่าจีนส่วนไหนที่มีปัญหากับผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนของเรา พอถามไปว่าที่เกลียดสหรัฐอเมริกาเป็นเพราะอะไร ก็ได้คำตอบส่วนใหญ่ว่าเกลียดเพราะเป็นประเทศที่ชอบไปวุ่นวายกับประเทศต่างๆชอบยุแยงให้ประเทศนั้นๆเกิดสงคราม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวมึงกับประเทศของมึงเกลียดสหรัฐมากเลยไปชอบจีนซะงั้นจนลืมไปว่าจีนนี่แหละคือตัวสำคัญที่มีนักการเมืองฝ่ายเจ้าสัวใหญ่ในประเทศของเราคอยเปิดประตูที่จะให้จีนเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองการปกครองของไทยมาตลอด ดูตัวอย่างประเทศข้างบ้านของเรา ผลของการที่ผู้นำประเทศปล่อยให้จีนเข้ามามีอำนาจเหนือการปกครองของชาติตนเอง วันนั้นคนไทยทั้งประเทศ ยกเว้นพวกหูหนวกตาบอดเขาก็รู้ว่า อดีตรองนายกรัฐมนตรีในยุคของลุงตู่ขึ้นบริหารประเทศ และดูแลตำแหน่งกระทรวงการคลังด้วยในช่วงแรก ได้เปิดประชุมขอร้องให้ลุงตู่เร่งกู้เงินจากจีนเพื่อเร่งสร้างทางรถไฟเชื่อมเข้าหาจีนและเปิดประเด็นให้ลุงตู่รีบลงนามในสัญญา ซี พี ที ที พี เพื่อให้กลุ่มทุนเจ้าสัวจีนได้ผูกขาดเมล็ดพันธุ์พืชพื้นเมืองของคนในชาติ จนทำให้สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าองค์สมเด็จพระเทพต้องรีบออกมาปกป้องพืชพันธุ์พื้นเมืองของไทย และนี่คือสาเหตุที่ลุงตู่ต้องรีบปรับครม.ส่งพวกเจ๊กตาโปนกลุ่มนี้ให้พ้นจากครม.ของท่าน และลงนามการป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนเพื่อปรามประเทศจีนให้รู้ว่า ราชอาณาจักรไทยนั้นมีความเป็นมิตรไมตรีต่อทุกประเทศชาติแต่จะไม่ยอมให้ประเทศใดเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองการปกครองภายในราชอาณาจักรไทยโดยเด็ดขาด เช่น การสั่งปิดเหมืองแร่ทองคำและการไม่เปิดให้ทำสัญญาทำเหมืองแร่ต่อของบริษัททุนต่างชาติ แม้จะเป็นชื่อบริษัทฝรั่ง แต่ผู้บริหารบริษัทตัวจริง ล้วนเป็นกลุ่มทุนมาจากเจ้าสัวจีนทั้งสิ้น และลุงตู่ก็มองว่า แร่เหมืองทองคำยิ่งขุดก็ยิ่งเจอแร่ทองคำมาก มีการทุจริตมาก ส่งส่วนแบ่งปันให้รัฐบาลน้อย มีการปลอมตัวเลขจริง กลุ่มคนพวกนี้มีอิทธิพลในแวดวงข้าราชการระดับสูง การตัดสินใจของลุงตู่จึงถูกต้องแล้ว ยอมสูญเสียเงินไปแค่ สามพัน กว่าล้านบาท แต่มูลค่าของแร่ทองคำ ถ้ารัฐบาลขุดเองก็จะได้แร่ทองคำที่มีมูลค่านับหลายแสนล้านบาท การสั่งให้บริษัทพวกนี้ยุติการขุดเหมืองแร่ นอกจากยังมีการทุจริตแล้ว ยังไม่สนใจที่จะดูแลสิ่งแวดล้อม และไม่เคยสนใจสุขภาพของประชาชนในประเทศเลย จึงเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วของลุงตู่ นอกจากนี้ในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์กับรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ มีความพยายามของกลุ่มทุนเจ้าสัวจีน ที่จะขอสำรวจและสัมปทานเหมืองแร่โพแทสเซียม ที่สำรวจพบว่ากินพื้นที่ถึง สี่ จังหวัดของภาคอีสาน และกินแนวเขตบุกรุกเข้ามาถึงพระตำหนักของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กับพระบรมราชินีนาถ ที่อยู่ในพื้นที่ของกรมอนุรักษ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ มีการสำรวจค้นพบแร่โพแทสเซียมจำนวนมหาศาลที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ ที่รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติในยุคนั้นพร้อมที่จะยกพื้นที่พวกนี้ให้กับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนได้สัมปทานไป เดชะบุญที่เกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาเสียก่อน และได้ลุงตู่ขึ้นมาบริหารประเทศ และได้พับโครงการนี้ทิ้งไป แต่วันนี้กลุ่มคนพวกนี้กำลังจะกลับมาใหม่ในยุครัฐบาลนี้ และกำลังทำทุกวิถีทางโดยเลือกนำผลประโยชน์มหาศาลที่รัฐจะได้มาอ้างต่อประชาชน แต่โลกแห่งความเป็นจริง พวกเราก็รู้กันอยู่ว่าประเทศชาติและประชาชนนั้นจะไม่ได้อะไรสักอย่างเหมือนพลังงานน้ำมันกับก๊าซซึ่งเป็นผลประโยชน์จากกลุ่มทุนเดียวกัน และเป็นพวกหน้าเดิมๆทั้งสิ้น ทั้งนักการเมืองกับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนหน้าเดิม และเชื่อว่าหากกลุ่มทุนพวกนี้ได้สัมปทานเหมืองแร่โพแทสเซียม ที่เป็นสารตั้งต้นของแม่ปุ๋ยเกษตรกรในประเทศจะไม่ได้อะไรสักอย่าง คนไทยก็ต้องซื้อแร่ธาตุในรูปแบบปุ๋ยกับพวกเจ๊กตะโปนของประเทศตนเองเหมือนน้ำมันในราคาแพงเหมือนเดิม และที่เหลือนอกนั้นเชื่อว่าผู้ได้รับสัมปทานก็จะนำออกไปขายต่างประเทศจนหมด ผมสอนเกษตร บี ไอ โอ มาหลายปี แร่โพแทสเซียมแค่หนึ่งกิโลกรัม ผมสอนให้เกษตรกรของผมสามารถนำมาสกัดเอาประโยชน์จากแร่ตัวนี้มาใช้ในพื้นที่การเกษตรได้มากถึงหนึ่งไร่ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็นกระสอบให้มันสิ้นเปลือง แถมพิษของแร่โพแทสเซียมที่เป็นแม่ปุ๋ยเม็ดแข็งละลายยากยังตกค้างในดินและทำให้หน้าดินแข็งและเสื่อมโทรมลงด้วย และสุดท้ายเกษตรกรต้องวิ่งไปหาปุ๋ยมูลสัตว์อย่างขี้ไก่มาหว่านรองพื้นการเกษตร นอกจากจะส่งกลิ่นเหม็นแล้วยังเป็นพาหะของเชื้อรามากมายเข้าสู่แปลงเกษตร โดยที่เกษตรกรไม่รู้เรื่องว่ามูลไก่ทุกวันนี้เขาฉีดพ่นสารอะไรลงไปบ้าง จนพืชผลผลิตติดเชื้อโรคกันมากมาย นี่คือเหตุผลและเป้าหมายที่แท้จริงที่ผมจำเป็นต้องนำ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมเองออกมาเขียนเรื่องการเมืองและป้องปรามมิให้รัฐบาลประพฤติตนนำประเทศชาติของเราไปยกผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีน และให้เลิกนิสัยไม่ดีต่อพฤติกรรมการออกนโยบายไปเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพวกนี้ที่เป็นเงินภาษีของประชาชนในประเทศชาติของเรา มีพวกเจ๊กตาโปนที่ไหนในโลกจะรวยอู้ฟู่ขึ้นมาในชั่วข้ามคืนเดียวได้เป็นหลายแสนล้านบาทแบบนี้ แค่มีอาชีพขายอาหารหมูอาหารหมาอาหารเป็ดอาหารไก่ ถ้ารัฐบาลกับข้าราชการเร็วๆไม่ไปออกกฎหมายเอื้อผลประโยชน์ให้กับคนพวกนี้ นี่คือสิ่งที่ผมได้เคยไปพูดกับข้าราชการระดับสูงในโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผมได้ไปเข้าร่วมเสวนาด้วย สุดท้ายก็เจอแต่ข้าราชการระดับสูงแก่ๆที่มาทนฟังคนหนุ่มอย่างผมคอยพูดเตือน เมื่อการประชุมจบลงข้าราชการพวกนี้ก็ทำตัวเลวๆเหมือนเดิมเห็นจะมีแต่ข้าราชการคนหนุ่มสาวเท่านั้นที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศที่อยากได้นักการเมืองมืออาชีพจริงๆที่มีความกล้าหาญมือใสสะอาดและมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ลดอำนาจการผูกขาดของกลุ่มทุนพวกนี้ลงและนำพาประเทศชาติให้มันเจริญรุ่งเรืองไปตามอารยธรรมและวัฒนธรรมของคนในชาติไม่ต้องไปลอกเลียนแบบชาติอื่นให้มันเสียเวลาเพราะคนไทยนั้นมีความสามารถและเก่งในทุกด้านอยู่แล้ว ถ้าไม่มีการผูกขาดจากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งถ้าจะคิดถึงยุคศิวิไลให้มาถึงเร็วๆและความเป็นปึกแผ่นมั่นคงของความเป็นชาติต้องทำให้คนทุกกลุ่มถอยออกมาจากอำนาจความผูกขาดแต่เพียงกลุ่มเดียว ประเทศชาติถึงจะเจริญรุ่งเรืองได้ เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ